Code of Conduct ตอน ก้มหน้ากระทำผิด หรือยืนหยัดสุจริตเพื่อองค์กร คำเตือน เนื้อหาในคลิปเป็นเหตุการณ์ที่สมมุติขึ้นมา ไม่ได้พาดพิงถึงบุคคลใดในชีวิตจริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอเค เปรียบเทียบราคาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอารายงานไปให้หัวหน้าดูดีกว่า
คราวที่แล้วอ่ะเสียให้ผมน้อยไปนิดนึง มันก็เลยไปไม่สุดเขารอบสุดท้ายนะ แต่ถ้าตอนนี้นะ เสียแบบพอเพิ่มได้หน่อย รับรองว่าเซ็นสัญญาแน่นอน
อืมผมเตรียมไว้ให้แล้ว
เฮ้ย มันพูดแต่ปากมันจะได้ยังไงอะเสีย
สมน้ำสมเนื้อแน่นอน แค่ดูแลโปรเจกต์นี้ให้ผมก็พอ
อย่างเงี้ยสบายฉลุย เอ๊ะ ได้ยินเสียงอะไรไหมครับเนี่ย
ได้ยินนะครับ อ
อ๋อ
๋ อ
แม
แมว
ว
เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับ ฝากดูแลโปรเจกต์ให้ผมด้วย
สบายแน่
อ้าวคุณแอนนา
สวัสดีค่ะคุณเปรมศักดิ์ไม่ทราบเลยนะคะว่าคุยกับหัวหน้าอยู่ในห้อง
อ๋อเนี่ยผมคุยเสร็จพอดี เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ลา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 
ทั้งหมดนี้คือรายการเปรียบเทียบของ vendor ทั้งสี่เจ้าค่ะ
ผมคุยกับ vendor เขาแล้วนะ ผมว่าเจ้าของคุณเปรมศักดิ์เนี่ยดีที่สุดแล้วนะ ผมเลือกคุณเปรมศักดิ์เจ้าเดียวเลย ก็เป็นบริษัทที่มีศักยภาพ แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ด้วย คุณส่งให้คณะกรรมการเซ็นได้เลย
แต่เท่าที่แอนนาวิเคราะห์มานะคะ ของคุณเปรมศักดิ์ค่ะแย่ที่สุดเลยนะคะ ราคาก็แพงกว่าเจ้าอื่นหลายเท่า แถมคุณเปรมศักดิ์เนี่ยยังไม่เคยจัดงานชิ้นใหญ่ๆเลย แอนนาว่ายังมีเจ้าอื่นนะคะ ที่น่าสนใจมากกว่านี้ เราลองส่งให้คณะกรรมการค่ะ ตรวจสอบทั้งสี่เจ้าเลยดีไหมคะ
คุณนี่นะ มานี่มานี่มานี่ คุณรู้ใช่ไหมว่าตอนนี้มันเข้าช่วงประเมินผลแล้ว ถ้าคุณไม่ทำมันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณเชื่อผมนะ A บวกบวกบวก แล้วปีหน้าเนี่ยมีโบนัสพิเศษ เพิ่มให้เงินสดสดไม่มีหลักฐาน แค่เอาให้กรรมการเซ็นเท่านั้นเองอะ A บวกบวกบวก มีโบนัสพิเศษเพิ่มให้ เงินสดสดไม่มีหลักฐาน ถ้าคุณไม่ทำมันจะเกิดอะไรขึ้น
เอาไงดีเนี่ย ไม่เห็นต้องคิดเยอะเลย มีแต่ได้กับได้ ทำตามที่หัวหน้าสั่งไปเถอะ แต่มันไม่แฟร์กับเจ้าอื่นนะ ถ้างานออกมาไม่ดีเนี่ย เธอโดนด่าเละเลยนะ หัวหน้าเลือกแล้วทำไปเถอะ ยังไงก็ดีกว่า โอเค งั้นฉันตัดสินใจแล้ว
เดี๋ยวก่อน
พี่สามดีช่วยแอนนาด้วย แอนนาหัวหน้าข่มขู่ให้ทำผิดต่อองค์กร แถมถ้าแอนนาทำตามแล้วอ่ะหัวหน้าจะให้ A บวกบวกแอนนาอีกด้วย
จะได้จริงๆเหรอ A บวกบวกนะแถมถ้าน้องโดนจับได้แล้วก็งานใหญ่ระดับเนี้ยมีหวังโดนไล่ออกได้เลยนะ
ถ้าแอนนาไม่ทำตามอ่ะแอนนาก็จะโดนเพ่งเล็ง มีแต่ต้องทำตามเท่านั้นแหละ
มันยังมีทางออกที่ดีกว่านี้นะ นั่นก็คือช่องทางการร้องเรียนของบริษัทที่พนักงานสามารถเชื่อถือได้ มีกระบวนการการตรวจสอบที่ยุติธรรมต่อทั้งผู้ร้องเรียนและผู้ถูกร้องเรียน
แต่งานนี้แอนนาเป็นคนรับผิดชอบโดยตรงนะ ถ้ามีการร้องเรียนเกิดขึ้นอ่ะ หัวหน้าก็จะรู้ว่าเป็นฝีมือแอนนา และถ้าถึงเวลานั้นอ่ะ แอนนาก็จะโดนเละเลยนะคะ
ไม่ต้องกังวลไปน้องแอนนา ทางบริษัทจะเก็บข้อมูลไว้เป็นความลับอย่างดีที่สุด และที่สำคัญก็เพื่อรักษาผลประโยชน์ขององค์กร เพราะมันคือสิ่งที่ถูกต้อง และทำให้องค์กรเจริญเติบโตได้อย่างยั่งยืน
ขอบคุณพี่สามดีมากเลยนะคะ ที่ช่วยแก้ปัญหาให้ค่ะ
บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลสนับสนุนให้พนักงานทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน ต่อให้เราจะได้ผลงานที่มีคุณภาพและมีราคาถูก ส่งผลดีต่อองค์กร เราก็ต้องไม่รับสินบน หรือใช้อำนาจหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวและพรรคพวกกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ปลุกจิตสำนึก คิดไตร่ตรองก่อนตัดสินใจ ตั้งคำถามกับ สามดี มีสติ ดีที่หนึ่ง ทำสิ่งนี้แล้วดีต่อองค์กรหรือไม่ ดีที่สอง ทำสิ่งนี้แล้วดีต่อผู้อื่นหรือไม่ ดีที่สาม ทำสิ่งนี้แล้วดีต่อตนเองในภายภาคหน้าหรือไม่ หากสะดุดเพียงข้อใดก็ต้องหยุดใจไม่กระทำ หากพบเห็นการกระทำที่ไม่เป็นไปตามจรรยาบรรณองค์กร สามารถร้องเรียนได้ตามช่องทางที่บริษัทจัดเตรียมไว้ให้ ดังนี้ครับ